พี่จากจอมขวัญไม่เห็นหน้าน้องวัน แสนจะเศร้าคิดเจ้าคิดถึงพี่หรือเปล่า เมื่อคราวที่แรมร้างไกล
ไม่เคยคิดถึงใคร
ขอใจพี่ยังห่วงบังอ่อน
ไม่รู้ไม่อยากฟัง
ช่างพบแต่แง่งอน
ใครไทยมุ่งไหววอน
จะงองอนรำไป
อย่าคิดมาห่วงใย
ไม่รักพี่ไม่มา
ใครไปเชิญเหล่านาเขาช่างน้ำหน้าเหลือเล
จริงหรือ
จริงสิ
แน่นะ
อ่อนแน่สิ
ไม่ยั่วนะ
ไม่ยั่วสิ
คนอวดดี
จะอวดดี
งั้นพี่ไป
จะไปแห่งใดหรือนี่
ก็อย่ามาไล่เขาดี
ขึ้นไปดูสิลงไม่ต้องมา
เจ้ารักพี่ก็รู้
เจ้าชู้มีสางซา
พี่รักแต่แก้วตา
อุ๊ยอยู่หวานประจบเลย
พี่รักจนสุดฉันเล
เอ่ยเสียจนเบื่อฟังเรามาลืมความหลังรักกันดังเก่านะ
ย เรามาลืมความหลังรักกันดังเก่านะเออ จริงหรือ
จริงสิ
แน่นะ
อ่อนแน่สิ
ไม่ยั่วนะ
ไม่ยั่วสิ
คนอวดดี
จะอวดดี
งั้นพี่ไป
จะไปแห่งใดหรือนี่
ก็อย่ามาไล่เขาดี
ขึ้นไปดูสิลงไม่ต้องมา
เจ้ารักพี่ก็รู
เจ้าชู้มีสางซา
้ พี่รักแต่แก้วตา
อุ๊ยอยู่หวานประจบเลย
พี่รักจนสุดฉันเล
เอ่ยเสียจนเบื่อฟัง
ย เรามาลืมความหลังรักกันดังเก่านะเออ ขอบคุณครับ
และนี่ก็เป็นคู่ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ของเราในค่ำคืนนี้นั่นเองนะคะ น่ารักเลยทีเดียวค่ะค่ะฝากกันไว้ด้วยนะคะสำหรับ Star Computer ค่ะ วันนี้จะจัดงาน กับงานที่มีชื่อว่างานบ้านและของแต่งบ้านนะคะ ในวันที่ 29 ถึงวันที่ 6 พฤศจิกายนนะคะ ภายในงานนะคะ จะได้พบกับบ้านจัดสรรชั้นนำกว่า 10 โครงการเลยทีเดียวค่ะ ที่มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมอีกมากมายเลยนะคะสำหรับวันที่ 29 นะคะ จะเป็นการประกวด The Show ค่ะ The Show อายุไม่เกิน 25 ปีนะคะ ใครมีความสามารถที่เด็ดๆ เจ๋งๆ ก็มาที่เราได้นะคะ และวันที่ 1 ค่ะ อย่าลืมค่ะ วันที่ 1 ค่ะ ถึงพฤศจิกายนนะคะ จะมีการประกวด Animal Kids Fancy ค่ะ น้องๆ ระดับอนุบาลนะคะ น่ารักน่ารักนะคะ มาประกวดได้นะคะ แล้วก็วันที่ 2 นะคะ จะมีการประกวดเพลงสตริงค่ะ อายุไม่เกิน 10 ปี เช่นกันกับวันที่ 3 นะคะ แต่เป็นอายุไม่เกิน 18 ปีค่ะ และวันที่ 5 นะคะ 5 พฤศจิกายนนะคะ จะมีการประกวด cover dance นะคะ ให้น้องๆนะคะ ที่มีความสามารถในการเต้นนะคะ tag team ได้นะคะ มาสมัครได้ที่เราค่ะ ค่ะ และช่วงนี้นะคะ มาพบกับ คู่ที่ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 กันเลยดีกว่าค่ะ
ผู้หญิงอะไรพูดจาไม่เข้าหู
แล้วไงคุณปู่ใครอุดหูหรือไง
พูดจาอย่างเนี้ยน่าเกิดเป็นผู้ชาย
ผู้หญิงก็ได้เอายังไงว่ามา
ผู้หญิงอะไรชอบทำหน้าทะเลนนะ
ชักตัวเองนะเด่นหล่อสเต็มประดา
อยากพูดดีๆหรืออยากมีปัญหา
ให้จริงเถิดนะอยากจะเจอสักที
วันเกิดเมื่อไรจะซื้อตะกร้อไปฝาก
เอาไว้ครอบปากของเธอนั้นละดี
ผ่านบ้านเมื่อไรจะแกล้งหลอกเป็นผ
ฉันมีพีระดีจะเตือนไว้เอาบุญ
แบบนี้น่ากลัวคงจะหาแฟนยา
อะแล้วมันไปหนักเอาส่วนไหนของคุณ
ก พิมพ์เส้นแลกเกลือมีแต่เรื่องขาดทุน
ถามจริงพ่อคุณใครพิมพ์เส้นใครก็เหลือ
เจอหน้าอีกทีต้องมีโหดมันหา
ไปกินวัวบ้ามาหรือไงพ่อเสือ
เจอคนอวดดีต้องเอาเกลือจิ้มเกล
จะนอืนปูเสือรอพ่อเสือ
อ
มาดแม่
วันเกิดเมื่อไรจะซื้อตะกร้อไปฝาก
เอาไว้ครอบปากของเธอนั้นละดี
ผ่านบ้านเมื่อไรจะแกล้งหลอกเป็นผ
ฉันมีพระดีจะเตือนไว้เอาบุญ
ี แบบนี้น่ากลัวคงจะหาแฟนยาก
แล้วมันไปหนักเอาส่วนไหนของคุณ
พิมพ์เส้นแลกเกลือมีแต่เรื่องขาดทุน
ถามจริงพ่อคุณใครพิมพ์แสนใครเกลือ
เจอหน้าอีกทีต้องมีโหดมันหา
ไปกินวัวป้ามาหรือไงพ่อเสือ
เจอคนอวดดีต้องเอาเกลือจิ้มเกล
จะนอืนปูเสือรอพ่อเสือ
อ
มาดแม่ ขอบคุณค่ะ
และนี่ก็คือน้องที่ได้รับรางวัลที่2ของเราในค่ำคืนนี้เลยนะคะ ค่ะและสำหรับ คู่ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศนะคะวันนี้เขาบอกว่าจะมาลองให้ท่านผู้ชมได้ชมถึง2เพลงเลยทีเดียวนะคะเป็นเพลงแถมนะคะให้กับท่านผู้ชมที่มาชมในค่ำคืนนี้นะคะจะเป็นเพลงช้าและเพลงเร็วนะคะเป็นเพลงอะไรไปฟังคู่นี้เลยค่ะ
ค่ะเดี๋ยวฟังกันอีก2ผลงานเพลงนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะที่อยู่เป็นเพื่อนกันเนาะ
ครับ ฟังเพลงเร็วกันครับ
ค่ะ
ขออภัยเธอชื่ออะไรบอกพี่
ไม่รู้จักมักจีดูสิถามชื่อทำไม
อยากจะรู้ถามดูนิดหน่อยเป็นไรถามแค่นี้
ไม่ได้
แม้ใจฉันดำหนักหนา
ขอโทษทีฉันมีธุระจะทำ
ตอบฉันก่อนสักคำฉันถามชื่อโปรดตอบมา
ฉันไม่รู้เอ๊ะดูสิอย่าอยากท่า
โทษคนสวย
บ้าบ้า
พูดจาไม่เพราะเลยเธอ โอ้ โอ้โอ้ละเนอน้องเออ
ฉันไม่ใช่น้องเธอ
แม้มาเจอผู้หญิงเก่ง
ฉันไม่ใช่ผู้หญิงนักเลงเธอมาแบ่งกับฉันทำไม
ถามดูอยากรู้จัก
ฉันยิ่งชักไม่ไว้ใ
ฉันไม่ใช่ไอเสือที่ไหนเพียงถามไถ่เอาไว้คุยกัน
ขออภัยเธอไม่ใช่นายอำเภอจะได้บอกให้เธอสัมภาษณ์และจดชื่อฉัน
ไม่เป็นไรชื่อเธอนั้นไม่สำคัญโปรดจงรู้ชื่อฉัน นิพันธ์นะจ๊ะรู้ไหม
เขารู้จักกันไหมเนี่ยนิพันธ์เนี่ย
รู้เนี่ยนี่แหละตัวจริงเสียงจริง
เหรอนึกว่าตัวปลอม ไอ้เมื่อกี้มันไม่ใช่นี่
อ่ะ ใครจะพูดถึงใคร เธอพูดถึงใครแล้วสังเกลี
ฉันไม่ใช่น้องเธอ
แม้มาเจอผู้หญิงเก่ง
ฉันไม่ใช่ผู้หญิงนักเลงเธอมาแบ่งกับฉันทำไม
ถามดูอยากรู้จัก
ฉันยิ่งชักไม่ไว้ใจ
ฉันไม่ใช่ไอเสือที่ไหนเพียงถามไถ่เอาไว้คุยกัน
ขออภัยเธอไม่ใช่นายอำเภอจะได้บอกให้เธอสัมภาษณ์และจดชื่อฉัน
ไม่เป็นไรชื่อเธอนั้นไม่สำคัญโปรดจงรู้ชื่อฉัน
ชื่ออะไรนะ
นิพันธ์นะจ๊ะรู้ไหม
อ่ะจะจำไว้ก็แล้วกัน ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ใครปรบมือขอให้รวยนะคะ
ขอบคุณครับสำหรับเสียงปรบมือดังปอปอแปะแปะ ใครปรบขอให้รวยรวยรวย
วันนี้ถูกหวยกันไหมคะ
ใครไม่ปรบก็ไม่เป็นไรนะฮะขอให้ถูกหวย
นะถูกกินไปแล้ว
2 ตัว
นะคะเพลงนี้เดี๋ยวก็จัดให้เป็นพิเศษนะเป็นเพลงสุดท้ายนะสำหรับค่ำคืนนี้ก็แล้วกันนะคะ
ครับมาฟังต่อครับผลงาน ครับ
แล้วก็ขอบพระคุณท่านคณะกรรมการแล้วก็ทางผู้จัดนะคะ
ขอบคุณท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านขอบพระคุณสตาร์ นะฮะที่มี
ค่ะ เวทีดีๆให้เราได้แสดงความสามารถกันทุกๆท่านเลยนะ
เวทีดีๆ ให้สำหรับน้องๆประกวดและก็ ทุกคนนะครับ ขอฝากหัวใจ มั่นหมายสมัคร จากสัมพันธ์รักของนักเพลง
เพียงเห็นจดหมายลายมือ รู้เพียงแต่ชื่อตั้งเองความรักนักเพลงหรือจะเชื่อได้
เหมือนโชคชะตาจากฟ้า ลิขิต ชื่อของมิ่งมิตรติดซึ้งตรึงใจ เพียงเห็นจดหมายลายเซ็น หัวใจพี่เต้นหวั่นไหว สอนรักปักใจสแล้วแก้วตา
เพียงแต่ขอเพลงมาให้ และแลกรูปถ่ายมาให้กัน หนเดียวสังสรรค์ครั้งเดียวเห็นหน้า
หนเดียวเห็นกัน ฝันถึงเสียร้อยหนกว่า
สาบานให้ฟ้าผ่า
จะยอมให้ฟ้า ประหาร
น้องหวั่นหัวใจเรื่องรักหลายแหล่ ไม่มีเที่ยงแท้และคบไม่นาน
พี่จนใช่ไหมดวงตา
อ๋อจนไม่ว่าอย่าพาสำคัญเกียรติครานเจ้าชู้หลายใจ
ครับขอบพระคุณทุกท่านครับขอให้เดินทางกลับด้วยความปลอดภัยนะฮะและโอกาสหน้าฟ้าใหม่ฮะยังมีประกวดจากสตาร์อีกหลายๆรายการนะฮะไม่ว่าจะเป็นรายการพุ่มพวง หรืออายุไม่เกิน18 ปีนะฮะ ที่พี่ขอเพลงฟังเล่น เพราะเป็นยามว่างจากงานแล้ว
มิตรเพลงสวยแจ๋วเห็นเลยขอให้
สังคม มิตรเพลงครื้นเครงขอมาขอไป
สักวันก็เพลอใจ
ไม่มีเพ้อไกล หรอกนา
ขอให้เสียงเพลงสื่อรักศักดิ์สิทธิ์ ช่วยเนรมิตสังอุรา
เรารักกันเหมือนบรรเลงเสียงเพลงประดับโลกา รักกันคู่ฟ้า อมตะเอ่ย
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณทุกท่านครับ